ดีพี่น้องสุขุสุขคนดึกครับ อืมวันนี้ ในเมนู เมนูของป่า
หืมไม่ป่า
ในเมนูของป่าพี่น้อง อันนี้ ยายท่าเพิ่นจะมาแกงสาร ยอดคอนแคน ยอดหวายพี่น้องใส่กระดูกหมูแซ่บๆเด้อพี่น้อง เพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังปอกอยู่ หลังจากปอกออกมาก็จะเหลือทำนี่แหละ ปอกปอกเอาเปลือกแก่มันออกก็จะเปลือกอ่อน เอาพี่น้องไปเบิ่งตอน แกงเด้อเพิ่นจะแกงใส่หยังได้ใส่หยังได้พี่น้อง เอาพี่น้องเพิ่นจุดเตาแก๊สแล้วบาดนี้ได้เวลาแกงแล้วพี่น้องต่อจากนั้นแหละ เพิ่นหลังจากปอกแล้วเพิ่นก็มา คั่วเรียบร้อยใส่น้ำเรียบร้อยคั่วกระดูกหมูพี่น้องเพิ่นโกนโคโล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 เพิ่นว่า ต่อไปเพิ่นจะเอาหยังลงทับเบิ่งเด้อ โอ้มันจะเอานอสารนอแนงลงมานี่นอสารนอ คอนแคนเอาคน เอาลงไปอ้อมให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังพี่น้อง คน ใส่ลงไปใส่ลงไปอ้อมให้มันอ้อนให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วก็ ต่อไปเพิ่นสิใส่อย่างต่อถ้ารับชมเด้อพี่น้องโอ้ยโอ้ยเห็นแล้วเป็นตาแซ่บคักแม่ แล้วโอ้ยพุ่นน่ะ มันปีนให้มันขึ้นมาพุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มียอดคนแคนมีนอสาร ยอดหวายมีนอแขม น้องคุณ แล้วก็ปิดฝาเว้น จักน้อยเพิ่นว่า เออมา เอาไว้นอกนั้นเป็นพวกผักที่จะต้องใส่มี ผักอีตู้หรือว่า ใบแมงลักพี่น้องแล้วก็มี มากสะนอยหรือว่าคล้ายๆคือบวบมาแหละหมูคือกันเอาพี่น้องครับบางคนจะปรุงอย่างต่อไปเด้อครับผมรอรับชมนะครับพอสมควรแล้วพี่น้องต่อไปตามด้วยผักหวานผักบวบพี่น้องเอ้ยลงไปโดยผักแมงลัก ตามลงไปพี่น้องคุณโอ้ยฟดเดือดเดือดเดือด
หวาน หวานป่า
ผักหวานป่าผักหวานใบใหญ่เด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บน้ำกันนะครับผมคุณนะ โคนขึ้นมาผมโอ้ยเป็นยอดคอนแขนแม่จูลูกจวกดวกอยู่โอ้ยแม่ อืมพี่น้อง เมนูมื้อนี้แซ่บผักแซ่บแน่เพิ่นว่า ต้องขออนุญาตว่าคำนั้นเด้อที่ถ่ายถึงเท้าถึงหยังเด้อพี่น้องเด้อ นี่เราบ่ได้โฟกัสโฟกัสแบบ แซ่บๆเบิ่งเพิ่นว่า เออ พร้อมแล้วเพิ่นก็คนขึ้นมาแล้วเพิ่นก็จะพร้อมปิดฝาเอาความหอมความชื่นจักหน่อยพี่น้อง อ่าต่อไปเพิ่นก็ มาทางพี่ก็เหลือใบแมงลักแมงลักเขาจะเอาลงไปครึ่งหนึงก่อนแล้วครึ่งหนึงสุดท้ายก้อนปิดเขาต้องเอาใบแมงลักลงไปเพิ่มอีกพี่น้อง
ตัวไปอ่ะอะไรพอบุญนะ
มันจะได้ เรียบร้อยพร้อมรับประทานนะพี่น้องโอ้ย เมนูวันนี้เป็นตาแซ่บพี่น้องโอ้ยฝากเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ โอ้ยเบิ่งกระดูกหมูแม่โอ้ย แซ่บๆพี่น้องเอาซ้ำนี่พี่น้องเดี๋ยวไปขออนุญาตบ้าคำไปกินข้าวกันเด้อ